ครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การสัมมนาออนไลน์เรื่องปศุสัตว์อ่อนแรงต้นทุนแพงร้ายแรงโรคระบาดใครช่วยได้ การสัมมนาครั้งนี้ออนไลน์ในสองช่องทางครับ คือโปรแกรม Zoom Cloud Meeting และในแฟนเพจ Facebook สมาคมสัตวบาลแห่งประเทศไทย ส่วนคำถามท่านสามารถถามได้ในแชทโปรแกรม Zoom หรือคอมเมนต์ใน Facebook ได้เลยครับ ทางสมาคมต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ให้ความสนใจและเข้าร่วมการสัมมนา และขอขอบคุณผู้มีอุปการะคุณดังนี้ บริษัทออดิซิโอเทรดดิ้งประเทศไทย บริษัทแอมโกเวทบริษัทเบทาโกรจำกัดมหาชน บริษัทไบโอชาย บริษัท ซี พี เอฟ ประเทศไทยจำกัดมหาชน บริษัทอิมันติเฟกบริษัทยูโรเทคนิวทริชั่นไทยแลนด์ บริษัทฟีดเทคโนโฟกัส บริษัทฮูเว่ฟาร์มาประเทศไทย บริษัทอินโนเวทคอร์ปอเรชั่น บริษัทลิงเทคโนโลยีคอร์ปอเรชั่น บริษัทเนเจอร์เฮลท์โปรดักต์ บริษัทเนเทสฟีด บริษัทโนวาอินเตอร์เนชั่นแนลประเทศไทย สำนักงานผู้แทนวอร์วิก บริษัทพาร์ทเวย์อินเตอร์มีเดียประเทศไทย บริษัทโปรวิทมี่ บริษัทสเปเชียลอินกรีเดียนเซอร์วิส บริษัทท็อปฟีดมิล บริษัทเวสแอกริเทค บริษัทเวสอินเตอร์กรุ๊ป บริษัทวอลคอมไบโอเคมประเทศไทย และบริษัทซิมโปแอนิมอลนูทริชั่นไทยแลนด์อิงค์ที่ทำให้กิจกรรมในวันนี้ได้เกิดขึ้นครับ ลำดับต่อไปขอขอเชิญคุณชยานนท์กิติยาชเวง นายกสมาคมสัตวบาลแห่งประเทศไทย กล่าวเปิดการสัมมนาขอเชิญครับ
สวัสดีครับ ท่านวิทยากรนะครับ ท่าน ยุคลลิ้มแหลมทองนะครับอดีตรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับ ท่านพรศิลป์พัชรินทร์ธนกุลนะครับ นายกสมาคมผู้ผลิตอาหารสัตว์ไทยนะครับ ท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรเสกสมอาธมังกูลนะครับ และท่านศาสตราจารย์ดรชัยภูมิจาศักดิ์นะครับ จากภาควิชาสัตวบาลมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับ แล้วก็ขอสวัสดีนะครับ ผู้เข้าร่วมประชุมทางออนไลน์ทุกท่านนะครับ ในนามของสมาคมสัตวบาลแห่งประเทศไทยนะครับ ในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารีนะครับก็ขอต้อนรับทุกท่านนะครับ เข้าสู่การสัมมนาออนไลน์ในวันนี้ในหัวข้อนะครับ บริษัทอ่อนแรงนะครับ ต้นทุนแพง ร้ายแรงโรคระบาด ใครช่วยได้ ซึ่งเป็นคำถามใหญ่นะครับที่ที่เราอยากจะทราบกันนะครับ เป็นที่ทราบวันนี้ว่าจากสถานการณ์โควิดในปัจจุบันเนี่ยนะซึ่งซึ่งจะเป็นระลอกที่ไหนก็ไม่ทราบนะครับ ซึ่งเพิ่มความรุนแรงมากขึ้น มีผลกระทบต่อเศรษฐกิจและความเป็นอยู่ของประชาชนนะครับ เป็นอย่างมาก จนบางท่านบอกว่าเหมือนกับเปิดสงครามโลกครั้งที่สามนะครับ ซึ่งผมก็ไม่เคยอยู่ในภาวะสงคราม แต่ก็รู้ว่ามันเป็นความยากลำบากในช่วงนี้นะครับ ในวงการบริษัทก็เช่นกันนะครับ รู้สึกว่าเชื้อโรคไวรัสเนี่ยนะครับ ได้รุมนะครับถล่ม ถล่มทางด้านปศุสัตว์เรานะครับ มาพร้อมกันเลยนะครับ เราเห็นว่า เราเองพยายามยันกับโรค เอ เอส เอฟ จากเพื่อนบ้านมาสองปีกว่าเลยนะครับแล้วล่าสุดนะครับเรื่อง lumpy skin นะครับในวัวเนื้อวัวนมและล่าสุดได้ข่าวว่ามี blackleg เข้ามาอีกนะครับซึ่งเป็นภาวะที่ที่ค่อนข้างมีผลกระทบค่อนรุนแรงแล้วก็ทำให้เจ้าที่กรมปศุสัตว์เองก็ต้องเหนื่อยล้านะครับก็ขอเป็นกำลังใจให้กับเจ้าที่กรมปศุสัตว์ในการที่จะต่อสู้กับโรคร้ายต่างๆนะครับเป็นที่มานะครับ สาเหตุดังกล่าวเป็นที่มาว่าสมาคมเราจึงคิดจัดสัมมนาหัวข้อในวันนี้นะครับว่าเอ๊ะในเรื่องของบริษัทอ่อนแรงจริงๆเป็นอย่างไรเราก็ทราบดีครับว่าในภาวะโควิดเนี้ยนะครับ มันกระทบทั้งหมูทั้งไก่ซึ่งเป็นสองบริษัทหลักของประเทศนะครับไก่เนื้อเราทราบดีว่าช่วงที่ผ่านมาสถานการณ์โควิดก็ทำให้บรรดาโรงงานแปรรูปหลายหลายที่นะครับต้องถูกปิดลงนะครับเพราะเรื่อง โรคระบาด ก็ส่งผลกระทบกับผู้เลี้ยงครับวันนี้บอกว่าผู้เลี้ยงไก่เนื้อเนี่ยกลายเป็นไก่ยักษ์กิโลสามกิโลสี่กิโลแล้วนะครับซึ่งก็คิดว่าเป็นเป็นเป็นเรื่องที่ค่อนข้างลำบากรวมทั้งในโรคสุกรเป็นที่ทราบดีว่าเราก็พยายามที่หาทางป้องกันนะครับและยันโรคระบาดต่างๆอย่างไรนะครับ เรื่องต้นทุนแพงนะครับเดี๋ยวสักเดี๋ยวสักพักคุณพรศิลป์จะบอกว่าเอ๊ะมันแพงอย่างไรทำไมข้าวโพดอาหารสัตว์นะครับตลาดชิคาโกในปีนี้มันราคาขึ้นมาตั้ง หนึ่งร้อยห้าเปอร์เซ็นต์ ครับถั่วเหลืองขึ้นมาตั้ง ห้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ มันเกิดขึ้นเพราะอะไรนะครับรวมทั้งถ้าผู้เลี้ยงสุกรเองก็รู้ว่าค่าใช้จ่ายเรื่องระบบ Biosecurity เนี่ยนะครับต่อตัวเพิ่มขึ้นอย่างมากมายนะครับ ในเรื่องของ ร้ายแรงโรคระบาดนะครับอย่างที่บอกว่าเราพยายามยันกับโรคร้ายแรงต่างๆนะครับซึ่งเป็นเรื่องที่ที่ผมคิดว่า เกษตรกรเองคงจะต้องหาทางในการที่จะดูแลป้องกันตัวเองระดับแรกอย่างไรก่อนนะครับในส่วนของภาคสนับสนุนในส่วนภาครัฐก็คงจะเร่งดำเนินการให้มีประสิทธิภาพเพิ่มมากขึ้น ส่วนเรื่องใครช่วยได้นะครับก็คงเป็นแนวทางนะครับที่ทุกคนอยากจะทราบและผมเชื่อว่าวันนี้วิทยากรเองก็คงจะพอบอกแนวทางได้ว่าเอ๊ะใครจะช่วยเราได้บ้างซึ่งเป็นคำถามที่ใหญ่มากซึ่งทุกคนอยากจะทราบแต่แล้วแต่ผมคิดว่า ในนามของสมาคมสัตว์บาลเนี่ยก็อยากให้กำลังใจนะครับให้ผู้เกี่ยวข้องในวงการสัตว์เนี่ยนะครับ ขอให้คิดบวกครับผมเชื่อว่าการคิดบวกจะทำให้เรามีสติในการแก้ไขต่างๆและผมเชื่อว่าเราจะสามารถก้าวผ่านพ้นปัญหาครั้งใหญ่ในครั้งนี้อีกครั้งหนึ่งด้วยดีนะครับ ท้ายสุดนี้ครับในนามของสมาคมสัตว์บาลประเทศไทยนะครับต้องขอขอบคุณท่านวิทยากรทั้งสี่ท่านนะครับที่ได้สละเวลานะครับมาให้ ข้อคิดเห็นพวกเราและก็ในการที่จะพยายามหาแนวทางในการช่วยเหลือพวกเราในวงการสัตว์อย่างไร ผมหวังว่าการสัมมนาในวันนี้คงจะเป็นประโยชน์กับผู้เข้าร่วมสัมมนาเป็นอย่างยิ่งนะครับแล้วก็คิดว่าจะมีส่วนช่วยในการทำให้พวกเรามีกำลังใจในการต่อสู้กับทั้งโรคโควิดกับโรคร้ายแรงวงการของเราได้ด้วยดีตลอดไปนะครับเพื่อไม่เสียเวลาครับผมขอโยนหน้าที่นี้ไปให้กับท่านศาสตราจารย์ดรชัยภูมิ บัญชาศักดิ์ได้ดำเนินการสัมมนาเลยนะครับขอบพระคุณมากครับ
ครับขอบพระคุณมากครับท่านนายกสมาคมครับ ขอบพระคุณอีกครั้งครับกับท่านนายกสมาคมสัตวบาลแห่งประเทศไทยนะครับ คุณชยานนท์นะฮะที่ท่านได้ได้กรุณาชวนผมเข้ามาเป็นผู้ดำเนินรายการนะครับในหัวข้อปศุสัตว์อ่อนแรง นะฮะต้นทุนแพงโรคร้าย ร้ายโรคเออ ร้ายแรงโรคระบาดใครช่วยได้นะครับคำถามต่อไปก็คือว่า ปศุสัตว์ที่อ่อนแรงขนาดนี้นะครับต้นทุนที่ที่แพงขนาดนี้โรคระบาดที่เยอะขนาดนี้นะคำถามอยู่ที่ว่าจะ ใครจะช่วยได้ มันนาทีนี้คงไม่มีใคร ที่จะเป็นวิทยากรได้ดีเท่ากับสามท่านที่จะขึ้นพูดภายในหนึ่งชั่วโมงครึ่งต่อจากนี้ไปนะครับ เราได้เปรียบอย่างอย่างยิ่งจากท่านอดีตรองนายกรัฐมนตรีนะฮะ ท่านยุคลลิ้มแหลมทองนะฮะ ท่าน อันนี้ผมคิดว่า ทุกๆคนรู้จักท่านอยู่แล้วนะฮะ ขณะที่ ท่านมีประวัติเริ่มต้นด้วยการอยู่ในกองอาหารสัตว์ที่กรมปศุสัตว์นะฮะดังนั้นเนี่ยท่านจะต้องมีความเชี่ยวชาญรอบรู้ทางด้านอาหารสัตว์และท่านก็ยังได้รับรางวัลต่างๆทางด้านการควบคุม โรคระบาดนะครับระดับนานาชาตินะฮะ ท่านที่สองนะครับที่จะ พูดนะฮะก็คือ คุณพรศิลป์นะครับคุณพรศิลป์ท่านเป็นนักเศรษฐศาสตร์ครับ คุณพรศิลป์ท่านเป็นนายกสมาคมนะฮะ ทางด้านอาหารสัตว์ คุณพรศิลป์รู้เรื่องวัตถุดิบอาหารสัตว์เป็นอย่างดีรู้เรื่องราคาไม่ใช่เฉพาะในประเทศไทยแต่แน่นอนครับในระดับโลก นะฮะ ท่านรู้การเคลื่อนไหวและท่านก็อยู่ในนโยบายต่างๆนะครับเรื่องของราคาของวัตถุดิบนะครับ ท่านสุดท้ายนะครับอีกท่านหนึ่งที่เรารู้จักกันดีนะครับอาจารย์เสกสมนะฮะอาจารย์เสกสมท่านเป็นอาจารย์ ที่ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับท่านเคยเป็นคณบดี นะครับทุกวันนี้นะฮะท่านก็อยู่ในวงการไม่มีใครไม่รู้จักท่านในวงการอาหารสัตว์วงการอาหารสุกรในวงการอาหารไก่นะครับ ดังนั้นเนี่ยผมคิดว่าวันนี้นะครับเป็นโอกาสอันดีมากที่พวกเราทุกคนจะได้ฟังผู้รู้นะฮะที่จะคุยนะฮะณเวลานี้เนี่ยคงไม่มีใครที่จะ ให้ความกระจ่างหรือชี้ไปว่าใครจะช่วยได้ในลักษณะของปศุสัตว์อ่อนแรงนะครับราคาของต้นทุนก็แพงนะครับโรคก็ระบาดขนาดนี้นะครับดังนั้นเนี่ย จึงเป็น วันที่ดีมากๆนะครับ ที่พวกเราทุกคนจะได้จะได้รับฟังในความคิดเห็นของของท่านนะครับ ลำดับการการ present วันนี้นะครับ ท่านแรกก็จะเป็นอาจารย์เสกสมนะครับ ที่ท่านจะเข้ามาพูดคุยภาพรวมพูดถึงการ จัดการในฟาร์ม พูดถึงเรื่องของอาหาร พูดถึงเรื่องของการ ถ้าเกิดว่าเมื่อไหร่เกิดสภาวะที่เกิดวิกฤตขึ้นมาการรีบิวขึ้นมาของธุรกิจจะเป็นอย่างไรนะครับ แล้วก็ท่านถัดไปที่ต่อจากอาจารย์เสกสมก็คือท่านพรศิลป์นะครับ ซึ่งท่านก็จะพูดถึงเรื่องของวัตถุดิบอาหารสัตว์ต่างๆ ที่ มีต้นทุนหลักๆ โดยเฉพาะข้าวโพดนะครับ ผมคิดว่าทุกคนตั้งต้านตั้งตารอที่จะคุยหรือฟังทิศทางของข้าวโพด เพราะว่าที่ข้าวโพดเนี่ยเป็นต้นทุนที่แพงที่สุดนะครับ ในบรรดา พอเวลาเราพูดถึงในสูตรอาหารแล้วนะครับ สุดท้ายนะครับ คงจะไม่มีใคร สามารถพูดเชิงนโยบาย พูดถึงเรื่องโรคระบาด พูดถึง เรื่องของ policy กว้างๆ ที่มี impact สุดเยอะๆนะครับ ได้เท่ากับท่าน รอง นายกรัฐมนตรีนะครับ ท่านยุคลลิ้มลำทองนะครับ ตอนนี้ผมก็ขอจะเรียนเชิญอาจารย์เสกสมนะครับ ขึ้นมาบรรยายขึ้นมาเล่าอะไรต่างๆให้ทุกคนฟังนะครับ ขอเรียนเชิญเลยครับอาจารย์ครับ